สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำเค้กกล้วยหอมสูตรเจ อบด้วยหม้อ DIY ง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้เนื้อนุ่มแล้วก็หอมอร่อยไม่แพ้สูตรที่ใส่นมแล้วก็ใส่ไข่เลยนะ ใครที่คอมเมนต์ขอกันเข้ามา เดี๋ยววันนี้ชวนมาทำกินด้วยกันทำง่ายๆได้ที่บ้านตามวิธีนี้เลยนะ ใครชอบเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลยเรามาชั่งน้ำหนักกล้วยกันก่อนนะคะ แม่มิ้วใช้กล้วยหอมทองนะ เราชั่งน้ำหนักให้ได้ที่ประมาณ 300 กรัม หรือว่า 310 กรัมก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มทำขั้นตอนแรกก็คือบดกล้วยให้ละเอียดก่อนนะ แนะนำให้ใช้กล้วยหอมที่สุกดีแล้วหรือว่าสุกงอมได้ยิ่งดีนะ แม่มิ้วจะใช้ส้อมบดแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นสามารถที่จะนำไปปั่นในเครื่องปั่นกับส่วนที่เป็นของเหลวได้เลยนะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ จากนั้นแม่มิ้วจะบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ ผสมกับเนื้อกล้วยเพื่อที่จะให้สีของกล้วยเข้มขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งถ้าใครไม่มี น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะ ต่อมาเรามาร่อนในส่วนของของแห้งกันค่ะ ก็จะมีแป้งเค้กตามด้วยเบกกิ้งโซดา ผงฟู แล้วก็เกลือป่นค่ะ เราจะร่อน1รอบนะคะ เรียบร้อย จากนั้นเรามาเตรียมในส่วนของของเหลวกันก่อนนะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปในชามผสมตามด้วยกะทิแม่มิ้วใช้หัวกะทิของตราอร่อยดีนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ แม่มิ้วใช้น้ำมันมะกอกนะคะ วันนี้ใครจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ คนส่วนผสมให้พอเข้ากันก่อนค่ะ พอเข้ากันได้แบบนี้ก็ให้ใส่เนื้อกล้วยบดนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ตั้งแต่แรกนะลงไป แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ใส่แป้งที่เราร่อนพักเอาไว้ลงไป แม่มิ้วจะแบ่งใส่2ครั้งด้วยกัน ค่อยๆตะล่อมผสมทีละส่วนให้เข้ากันดีนะคะ พอผสมได้แบบนี้ก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ ใครไม่มีกลิ่นวานิลาไม่ต้องใส่ก็ได้นะ คนผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้วนะแม่มิวก็จะใช้ไม้พายนะคะ คนอีกรอบหนึ่งให้ส่วนผสมเข้ากันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางส่วนที่ยังเข้ากันไม่ดีนะคะ จากนั้นก็นำไปเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลย วันนี้ใช้พิมพ์กลมขนาด2ปอนด์ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นถ้วยคัพเค้กก็ได้นะคะ ให้รองกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ด้วยนะ เพื่อที่เวลาที่เราอบเสร็จจะได้นำ ก้อนขนมออกจากพิมพ์ได้ง่ายแล้วก็สวยนะคะ ใช้ไม้โคนไล่ฟองอากาศนะ จากนั้นนะคะก็ตกแต่งหน้าขนมได้ตามชอบเลย แม่มิ้วใช้กล้วยสไลด์นะคะ แล้วก็นำไปอบในหม้อ DIY ได้เลยค่ะ วันนี้แม่มิ้วใช้หม้อขนาด 26 เซน ให้วางตะแกรงรองที่ก้นหม้อแบบนี้นะคะ แล้วค่อยวางถาดขนมลงไป ปิดฝา จากนั้นค่อยเปิดไฟนะคะ ใครจะวอร์มหม้อก่อนก็ได้นะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ อบเนื้อขนมประมาณที่ 90 นาทีนะคะ อันนี้ก็อบมาที่ 90 นาทีนี่เลยนะคะ สีกำลังสวยนะ ซึ่งอาจจะสู้เตาอบไม่ได้นะคะ หน้าขนมนะคะ เตาอบก็อาจจะสวยกว่า แต่ แบบใช้หม้อ DIY ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้นะคะ เดี๋ยวแม่มิวใช้มีดแซะขอบๆนิดนึงค่ะ แล้วก็นำเนื้อขนมนะคะ ออกจากพิมพ์จากนั้นเราจะพักทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้อุ่นๆ แล้วก็ค่อยนำมาตักแบ่งนะคะ หลังจากที่แม่มิวพักทิ้งไว้สักครู่นะคะ ซึ่งตอนนี้จะยังร้อนอยู่แต่ว่าไม่ร้อนมากนะคะ นี่นะเค้กกล้วยหอมสูตรเจของเราในวันนี้ เดี๋ยวตักแบ่งแล้วก็ดูเนื้อขนมข้างในกันค่ะ นี่เลยนะคะ จะยังร้อนอยู่นิดนึงนะ มีไอร้อนออกมานะ สีแล้วก็เนื้อขนมจะได้ประมาณแบบนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขยับให้ดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวดูเนื้อขนมนะคะ นี่เลยนะ ไม่แข็งนะคะ บอกเลยนะ นุ่มนะคะ แล้วก็สีก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะคะ นี่นะ นุ่มแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ ถ้าใครที่ทานเจอยู่ในช่วงนี้ก็ ลองไปทำกินกันดูนะคะ สูตรนี้จะไม่หวานมากนะคะ หวานพอดีนะ ใครชอบหวานมากให้เพิ่มน้ำตาลทรายหรือว่าหวานน้อย ก็ลดน้ำตาลทรายได้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกินกันดูนะ ใครไม่มีเตาอบก็ทำวิธีนี้ได้เลย ใครทำได้แบบไหนมาเมนบอกกันนะคะ แม่มิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องแม่มิวก็ไปกดเอาไว้ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแม่มิวกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ